Lightroom อันนี้นะครับ ชื่อว่าโทนดอกชมพูพันทิพย์ครับ คือมีคนขอให้ผมทำ Lightroom โทนนี้อัลบั้มนี้สืบเนื่องมาจากการรีวิวกล้อง
Canon
Canon M50 Mark II
M50 Mark II
ภาพที่ได้เป็นอย่างนี้นะฮะ เราดูกันแบบเร็วๆนะฮะปึ๊บปึ๊บก็จะเป็นช่วงที่สวนรถไฟมีดอกชมพูพันทิพย์นะฮะ ซึ่งที่ผมไปนี่ก็ใกล้จะร่วงหล่นหมดแล้ว
อืม
แต่ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ แล้วผมก็จะจำได้ว่าต้นไหนที่เป็นต้นท้ายๆนะ เพราะว่าไปเกือบทุกปี
อืม
นะชมพูพันทิพย์นี่ สวยมากที่สวนรถไฟคือ the best ละ นะฮะโทนมันก็จะออกมีความ contrast จัด แต่ว่าก็จะมีความฝ้านะแล้วก็จะเป็นโทนแบบอมชมพู
อืม
เลนส์ที่ใช้ถ่ายทั้งหมดก็จะมีเลนส์ทั้งหมดอยู่ 2 ตัว ก็จะมีเลนส์32 เลนส์32 นี่รหัสมันเป็นเลนส์รหัส EFM นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ 22 f2 อย่างภาพนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
แล้วก็ หลังๆของอัลบั้มก็จะมีเซลฟี่ด้วยเลนส์ kit ในนี้ก็จะเป็น kit 15-45 สำหรับผมผมเรียกว่า
อืม
kit เทพ
อืม
นะครับ เพราะคมเหลือเกิน ใช้งานได้ดีมาก ประมาณนี้ฮะ นะ มีคนขอให้ทำ Lightroom ทำกันเลย ภาพที่ผมจะใช้ process นะฮะ ก็คือภาพนี้แล้วกัน มีดอกชมพูพันทิพย์มีสีชมพูชมพูอะไรอย่างนี้ ผมก็กดตัว D develop เข้าไปนะฮะ แล้วก็กดภาพ before ก็คือ reset ให้ดูนะฮะ ปึ๊บออกมาเป็นแบบนี้ ไอ้สีแดงๆเนี่ยนะครับ ก็คือผมเปิด highlight clipping เอาไว้นะครับ
ถ้าอะไรหลุดไฮไลท์มันจะโชว์ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ หรือว่าไอ้สีน้ำเงินเนี่ย ผมก็เปิดไอ้ตัว clipping ในส่วนของ shadow clipping เอาไว้นะฮะเห็นไหมถาอะไรหลุด
อืม้
shadow มันก็จะโชว์เป็นสีน้ำเงินนะ
อืม
มาเริ่มกันเลยตั้งแต่ basic ครับ สิ่งแรกที่ผมทำก็คือ exposure นะฮะ ผมก็ปรับความสว่างขึ้นมาก่อน เอาให้สว่างพอดีไปก่อน แล้วผมก็มาเริ่มจากการทำให้ส่วนที่มันเอาเนี่ยหาย ผมก็มาลดไว้ครับ เห็นไหมผมลากเลย
อืม
ลดไว้ประมาณนี้ แล้วผมก็มาลดไฮไลท์ปึ๊บ นี่ฮะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วผมก็มาลด shadow ลงนิดนึงนะครับ มันก็ยังเอาอยู่ใช่ไหมแต่เดี๋ยวผมค่อยไปแก้อีกทีหนึ่งแล้วผมก็ลด
อืม
black คร่าวๆผมจะเริ่มแบบนี้ก่อนให้มันเกิดความดำจมไปก่อน
อืม
นะครับดำจมแล้วก็ให้ไอ้ส่วนของความสว่างสุดเนี่ยมันไม่สว่างแวบ ให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือสิ่งแรกที่ทำถัดมาผมก็จะมาทำเรื่องของ white balance กับ saturation ผมดัน white balance ขึ้นมาอย่างนี้ฮะ white balance ประมาณนี้ saturation ประมาณนี้ นะครับ white balance มันจะเกี่ยวกับสีโทนเย็น ส่วน saturation มันจะเกี่ยวกับสีโทนร้อน ผมก็ดึงคร่าวๆประมาณนี้นะ ให้ภาพรวมออกมามันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะมาเริ่มทำในส่วนของ color grading ตรงนี้นะครับ ผมก็เปิดออกมา ตรง basic เดี๋ยวผมต้องกลับมา fine tune นิดหน่อย ตรง white balance เดี๋ยวว่ากัน
อืม
ปิดไปก่อน basic มาตรง color grading ตัวนี้นะฮะ ผมมาคลิกที่ตรง shadow เพื่อจะมาทำสีน้ำเงินในส่วน shadow ขึ้นมาก่อน เนี่ยครับผมก็ลากไปทำน้ำเงินประมาณนี้ฮะ เนี่ยอ่ะ fine tune นิดนึง ประมาณนี้
คุณพอมันมี clipping สีน้ำเงินแล้วมันดู เกะกะมา
ขัดใจใช่ไหมเอาออกก็ได้นะฮะเอาออกก็ได้
ขัดใจออกเออจะได้ดู อืม
นะ เนี่ยผมก็จะใส่สีน้ำเงินของภาพเข้าไปแบบนี้ก่อน พอลากสีน้ำเงินแบบนี้ใช่ไหมผมก็มาตรง mid tone
อืม
แล้วผมก็มาทำ contrast ก็คือลากไปสีตรงข้ามแต่ว่านิดเดียวมันจะน้อยกว่าสีน้ำเงินเมื่อกี้นะฮะ
อืม
เนี่ยก็ลากไปประมาณคร่าวๆกะๆเอาก็ได้ประมาณนี้นะฮะ นะประมาณนี้เรียบร้อย color grading จบไป ถัดมาผมก็มาทำตรง calibration อย่างแรกก็คือผมดัน shadow ไปทางเขียว ประมาณนี้แล้วผมก็มาที่ green primary ผมลากไปเยอะหน่อยฮะ ผมลากไปประมาณนี้เลยครับเห็นไหม
อันไหนลองไม่ลากดิ
ไม่ลากเป็นแบบนี้
อ่า
ลากเป็นแบบนี้
เออพอลากเราเริ่มสวยแล้วนะ
เริ่มมาตรงนี้ green primary ลากเยอะนิดนึงอย่าตกใจแล้วผมก็ลาก
อืม
saturation เพิ่มด้วย ประมาณนี้ครับ ดังนั้นผมมา fine tune ตรง blue primary ผมลากไปทางซ้ายนิดนึงครับ ประมาณนี้
อืม
ค่อยๆให้มันกลมกล่อมขึ้นแล้วผมก็มาที่ red primary ผมลากไปทางซ้ายเยอะนิดนึงครับ ประมาณนี้ฮะ-20เห็นไหมมันเริ่มชมพูแล้วผมก็ลาก saturation ไปทางขวาเยอะนิดนึง นะครับประมาณนี้ผมขอ red primary ไปทางซ้ายอีกนิดนึงนะฮะ นี่ดีกว่า
อืม
ให้มันได้สีประมาณนี้ก่อนเป็นสียามเย็นค่อยๆจูน
อืม
สีมันจะมาเปลี่ยนเอาตรง calibration เนี่ยแหละเป็นตัวเปลี่ยนสีตัวใหญ่
เหมือนโทนเริ่มมาจากตรงนี้เหมือนกันอืมอืม
นี่จากนี้นี่ฮะ calibration ปิดเปิดนี่เห็นผลชัดเจนมาก
อืม
นะครับ calibration เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมปิด calibration ไปจากนั้นผมก็มาที่ tone curve นะครับแล้วผมก็มา fine tune นิดหน่อยนะฮะผมก็มาที่ตรงสีเขียวก็คือ green channel แล้วผมก็ลากไปทางสีชมพูนะฮะด้านล่างนี่นะฮะผมลากไปทางสีชมพูนิดหนึ่ง ผมบอกเลขไปเลยก็ได้ก็คือ40นะครับ เพราะว่านิดเดียวเนี่ยมันคนละสีเลยนะฮะ
ขยับยากเหมือนกันนะ
ขยับยากเนี่ยฮะ input 4 output 0ดังนั้นผมก็มาที่ไอตัว point curve นะครับตรงนี้นะฮะแล้วผมก็กด alternate แช่แล้วก็คลิก3จุดนะครับ ปึ๊บแบบนี้แล้วผมก็ดันฝ้าขึ้นก็คือส่วนมืดสุดฝ้าขึ้นนิดนึงก็เยอะแหละประมาณนี้
อืมอืมอืม
นะแล้วผมก็ดันส่วนกลางขึ้นให้มันใสๆแล้วผมก็ลดส่วนสว่างสุดลงนะครับปึ๊บ ไม่ประมาณนี้
อืม
นะครับให้มันไม่มีส่วนวาร์ปได้เรียบร้อยแล้วจบจริงๆโทนมันก็เกือบจะครบแล้ว สุดท้ายก็คือไปที่ basic จะไปปรับแก้ white balance นิดนึง
อ่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงอะ
นะฮะ ตอนนี้สีมันมืดไปนิดหน่อยแล้วก็
อ่าใช่
มันออกโทนที่เรียกว่าสำหรับผมอ่ะมันชมพูเยอะไปแต่ว่าเนี่ยผมต้องเล่าให้ฟังถึงขั้นตอนในการทำงานของผมคือผมทำแบบนี้แล้วก็ผมมา
ชมพู อืม
Final Fine Tune ที่ white balance ด้วยการลากสีเขียวลงมาที่0 แบบนี้
เหมือนดึงกลับหน่อยนึงในภาพรวม
ดึงกลับหน่อยนึง และผมก็มาดันตรง temp เนี่ยให้มันพอดี โดยดูภาพรวมนะฮะที่สีผิว เนี่ยผมดึง temp ไปทางซ้ายก็คือเพิ่มน้ำเงินเพื่อแก้ความเหลืองนิดนึง มันก็จะได้แบบนี้ สุดท้ายแล้ว fine tune จริงๆ ผมก็มาปรับ ความมืดสว่าง
ให้มันสว่าง
แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ exposure
อืม
ผมใช้ตัวนี้ครับ radial filter นะฮะ ผมกดเข้าไปแล้วผมก็ลาก exposure ขึ้นมาประมาณสัก 36 อะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วผมก็ต้องติ๊กตรงนี้นะฮะ invert ติ๊ก invert ไว้เรียบร้อยแล้วผมก็วงขึ้นไปอย่างงี้ครับ
อืม
จบเลยครับ สว่างครับ จบครับ ผมใช้วิธีนี้ทำโทนทั้งอัลบั้มนะครับ setting ประมาณแบบนี้
อืมแล้วก็ซิงค์ไป
ครับ แล้วก็อาจจะมีปรับจูนนิดหน่อยบางจุดที่แบบผิวโดนสีเขียวมาก ไอ้ตรง tint สีชมพูก็อาจจะดันไปทางขวาอีกนิดนึง
อืม
ก็ปรับไปตามสถานการณ์นะ แต่ว่าตรงนี้ก็คือผมใช้ประมาณนี้
อืม อืม
จบเรียบร้อยครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้สามารถสนับสนุนได้ที่
www.ilovetogo.com/shop นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าที่อุดหนุนพวกเราค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย